สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ส่องความเคลื่อนไหวไบร์ท คั่นกู หลังดราม่าเลิกแฟนดังกระหึ่ม กลายเป็นประเด็นร้อนแรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ระดับหนึ่งอีกครั้ง สำหรับเรื่องราวความรักของพระเอกมาแรงไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี และแฟนสาวนิว วิรญา สุขระอาม ที่พักก่อนเพิ่งจับมือกันฝ่าดราม่าสงครามแฟนคลับมาได้หยกๆ แต่ล่าสุดความรักหวานชื่นที่มั่นคงมาหลายปีก็เหมือนจะขมปี๋ลงไปดื้อๆซะงั้น หลังฝั่งสาวนิวได้อันฟอลโล่อินสตาแกรมของหนุ่มไบร์ท แต่ฝั่งของไบร์ทยังคงติดตามแฟนสาวอยู่ จนเหล่าแฟนคลับออกมาตั้งข้อสังเกตกันว่า หรือทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้ว เพราะวันก่อนหนุ่มไบร์ทก็เพิ่งโพสต์ข้อความเศร้าๆว่า บางครั้งความทรงจำที่มีความสุขก็เป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไปซะด้วย และหลังเสียงถกเถียงของแฟนๆดังก้องโซเชียลล่าสุด โดยเจ้าตัวได้โพสต์วิดีโอดูการ์ตูนอยู่บ้านพร้อมกับข้อความว่า Day Off ส่วนฝั่งของสาวนิวเองก็ลงภาพใหม่เป็นรูปคล้ายฉากฉากหนึ่งในห้องคล้ายสตูดิโอ โดยไม่ได้เขียนแคปชั่นใดๆ และไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปคอมเมนต์ แต่ในภาพใหม่ของสาวนิวนั้น ก็มีคนเข้ามากดไลค์ให้จำนวนมาก ส่วนความจริงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปสรุปหนุ่มไบร์ทเลิกกับแฟนแล้วจริงหรือไม่สาววายทั้งหลายรอติดตามความคืบหน้ากันได้ มีอัปเดตเมื่อไหร่จะรีบรายงานให้ทราบทันทีเลยค่ะ